ท่าออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลาง part 2ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเนยในรายการสาระ 5 นาทีนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วจะเป็นท่าออกกำลังกายแกนกลางแบบง่าย วันนี้คลิปนี้เนยจะพาเพื่อนๆออกกำลังกายในท่า kneeling เช่นเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นในเลเวลที่ยากขึ้นค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ ไปสนุกกันเลยค่ะ ท่าแรกชื่อว่า kneeling to tap นะคะ วิธีการก็คือตั้งคานให้ ไหล่ตรงกับข้อมือ แล้วก็สะโพกตรงกับเข่า ความกว้างของแขนกับขาตรงกันก็คือเท่าระดับไหล่ วิธีการก็คือยกขา ไปข้างหลัง เราก็พยายามใช้ก้น ดึงขึ้นเหวี่ยงมาอีกข้างหนึ่ง เข้า ออก พยายามอย่าให้ก้นยกขึ้นนะคะ กดลง ท่านี้ทำประมาณ 10 ครั้ง 3-5 เซตได้เลยค่ะ ขนาดทำคือให้เพื่อนๆรู้สึกออกแรงที่ก้นในการยกขาเข้าออก แล้วก็รู้สึกเกร็งที่หน้าท้องเพื่อ activate กล้ามเนื้อแกนกลางให้ทำงานค่ะ ท่าที่2 kneeling to plank ก็คือตั้งท่า kneeling แบบนี้แล้วก็ยกขาไปด้านหลัง กดก้นลง เกร็งหน้าท้อง ซ้ายขวาสลับกัน ซ้าย ขวา นับ1ครั้ง เข้า ออก นับ1มาต่อกันที่ท่าที่3ค่ะ ท่านี้จะมีการเคลื่อนไหวที่กว้างนิดนึงนะคะ ชื่อว่า kneeling side kick two ค่ะ แล้วก็ หมุนตัวไป เตะลักษณะนี้ ให้ขาเราพุ่ง เท้าเราพุ่งไปด้านหน้า แล้วก็ก้นใกล้กับแขนให้มากที่สุด เท้าด้านซ้ายก็คือบิดเฉยๆ บิดออก แล้วก็เข้า แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังทำท่านี้ไม่ได้ เราจะมาทำในเลเวลที่ ง่ายง่ายก่อน เป็น kneeling kick sit ก็คือ ตั้ง kneeling เหมือนเดิม บิดเท้าซ้ายออกด้านนอก แล้วก็เอาให้ก้นข้างขวาใกล้กับแขนข้างขวา แล้วก็นั่ง ขาไม่ต้องชี้ไปข้างหน้า ปล่อยเลย กลับมา ไป เกร็งหน้าท้องเยอะๆ จังหวะที่หมุนไปเกร็งหน้าท้อง ก้นใกล้ๆแขน แบบนี้ มาต่อกันที่ท่าที่ 5 ค่ะ ท่าสุดท้าย kneeling jump in out มาดูเวอร์ชันปกติก่อน ตั้ง kneeling เลย ออกแรง เขม่าท้องจำเข้า จำออกก็ออกแรงจากที่ท้องเหมือนกันไป กลับเข้าที่เดิม เกร็งท้องเข้า เกร็งท้องออกที่เดิมเข้า ออกพยายามเกร็งลำตัวให้นิ่งที่สุดสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำแล้วมันยังไม่ได้ไม่เป็นไรมี option เสริม เราจะใช้เป็นการก้าวเข้าออกสลับกัน kneeling เกร็งท้องเข้าค่อยๆก้าวออกกับที่เดิมเกร็งท้องอยู่เข้า ออก กับที่เดิมจบไปแล้วนะคะ5ท่า ไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถแน่นอนได้เหงื่อกันไปเยอะไหมคะวันนี้ <laughs> ยังไงเพื่อนๆทำแล้วสามารถมาแชร์กันได้นะคะหรือว่ามีท่าอื่นท่าออกกำลังกายแกนกลางท่าไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยฝากอีกเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะวันนี้เนยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ